ตามครับตามงวดที่แล้วครับ เจ็ดแปดครับงวดนี้มาตามต่อครับ สาธุเด้อสาธุกระท่อมตายายเอ้ยลูกหลานมาขอจุดธูปจุด เทียนเด้อแต่ ว่าไม่กล่าวไม่บอกไม่นี่อีก ลูกหลานมาโชว์โชคขอลาภ นี่ครับเป็นกระท่อมตายายที่เฝ้า เฝ้าดูแม่ตะเคียน นี่บ้านละลมระไซครับนี่บ้านเลขที่ก็สองหกเจ็ดครับ เจ็ดหกสองครับนี่ แต่สามสองออกลาวแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้วันนี้เรามาตามต่อเอ้าเป็นไรนะ ว่า ว่าชุดล้มโอ้เราว่าชุดจูจูเอ้าจูจู จูจูชุดก็ล้มก็ตกครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูว่าชุด ตกนี่ชุดอะไรนี่ คนน่าจะได้โชคได้ลาภเอาชุดมาถวายครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรานี่เป็นเป็นต้นตะเคียน ใหญ่ที่สุดครับ
เมื่อสี่ปีที่แล้ว
อ่าและเอ่อเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ค่ะ
และสมบูรณ์แบบมากครับนี่ทั้งใหญ่ทั้งยาวนู่นถึงนู่น นี่ ครับผม นี่ นี่ครับชุดที่ตกครับท่านผู้ชม นี่ น่าจะถวายหมาดๆครับนี่ชุดสีม่วงครับ น่าจะคนได้โชคได้ลาภถวายครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ แล้วมาดูว่าชุด จะมีเลขชุดเลขอะไรบ้างครับท่านผู้ชม โอ้ครับ
นี่พี่นรินทร์
ครับ
มีวันที่บอกอยู่
อ๋อมีวันที่บอกอยู่
ค่ะ
นี่ครับชุด
สอง
เจ็ดเก้าเก้าครับ ไปลาวก็ได้ครับลาวก็ได้ครับพรุ่งนี้ครับ สาธุสาธุนี่เจ็ดเจ็ดแปดไอ้เจ็ดเจ็ดเก้า
ว่า จะ ตะเคียนนี่ขึ้นตั้งแต่หกสามเด้อทุกคนแค่เป็น
เจ็ดเก้าเก้า
รถขึ้นมา
อืม นี่ครับเลข
คนเยอะจะมา มารำจะมา
นี่พศตั้งแต่สิบสองกรกฎาคม
อุดมสมบูรณ์คนเยอะมาก
ปีหกสามครับท่านผู้ชม
รถติดครับ
โอ้นี่
จะแม่ตะเคียนพระลมพระไสครับ วันนี้จะมาให้โชคลาภ
นี่ สี่ปีที่แล้วห้าปีที่แล้วครับนี่ตั้งแต่หกสามครับนี่ สองห้าหกสามครับหรือจะมางวดนี้หรือเปล่า
เอาขึ้นแบบกลางปีสองห้าหกสามบอก
อืม ครับนี่ นี่เอาขึ้นไปนี่
เออไหนเออนี่
หรือหรือหรือก่อสร้าง
ก่อสร้างเสร็จมั้ง
เออ
สองห้าหกสามผมว่า
เออสองห้าหกสามครับ
น่าจะก่อสร้างเสร็จ
นี่ครับ เออก่อสร้างเสร็จนี่ประมาณเนี่ย
หรืออาจขึ้นตอนนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจด้วย
ครับ นี่ เป็นต้นตะเคียนที่สมบูรณ์มากครับท่านผู้ชมนี่
ใหญ่และสมบูรณ์
ใหญ่จริงๆครับ
ใหญ่จริงให้โชคจริงครับ
นู่ ให้งวดมารู้กี่งวดครับดูดูเสื้อผ้าแขวนเป็นกระตักกระตักครับท่านผู้ชม
อ่า ขออนุญาตลำลากันไปกับเอฟ ซีทุกคนทุกท่านขอให้ทุกคนทุกท่าน
อืม
เฮงปังปังทุกอย่างให้ตะเคียนละลงพระใส่
อืมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์
ตามใครกดตามเปิด
ช่องนรินทร์ พารวยครับทาง YouTube ครับ
ตามเปิด
นี่ครับ
เปิดด้วยนะโม อายะนะทาเตกชา
ชุด เต็มตู้เลยครับนี่ เต็มจนนู่นล้นไปฝั่งโน้นครับ นี่ก็ได้หมาดๆงวดมึก ตั้งแต่ศูนย์หกห้าครับ อะไรมา งวดที่แล้วก็ออกเข้าลาว เข้าลาวและเข้าไทยด้วยครับ จุดธูปได้ แปดเจ็ดครับ แปดเจ็ดวันนี้เลยมาตามต่อให้ท่านผู้ชม ตามต่อให้ เอฟ ซี ครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องนรินทร์ พารวย แล้วก็ช่องนรินทร์ พารวยครับ นี่ครับต่างคนต่างมาขอโชคลาภกัน
พี่ริน
ครับผม
จุดไว้ไหม
ผมครับเพิ่งจุดมาขอ
อ๋อพี่รินเป็นพี่รินเป็นคนจุด
ครับ
แปดเก้าสามเนาะ
นี่ครับ แคปไว้เลยครับแคปไว้เลยแคปไว้เลยแคปไว้ดูครับว่าจะเห็นตัวไหนตัวไหนเนาะตัวไหนเนาะเนี่ย ใครเข้ามาแล้วก็แคปไว้เลยครับท่านผู้ชมแคปไว้เลยครับ
นี่นะคะเลขทูปนะคะท่านผู้ชมเลขจุดใหม่
นี่ต่างคนต่างมาจุด ธูปเพื่อขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียน
แปดเก้าสาม
นี่
แปดเก้าสาม
บ้านละลมระไซครับ
แม่ตะเคียนสามนะคะ
อืมบ้านละลมระไซ
เอฟ ซี
สาธุสาธุเด้อนี่ ใครมองตัวไหนเห็นตัวไหนเนาะ
อ๋อพี่รินเป็นคนจุดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าจุดได้
ครับนี่
ครั้งก่อนครั้งก่อนได้ตัวไหนนะพี่ริน
ครั้งก่อน
งวดก่อนอะ
งวดก่อนได้ศูนย์ หก ศูนย์หกห้างวดเมื่อกี้ได้หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
ครับ
ก็เลยมาจุดใหม่ใช่ไหมคะ
อืมเลยเลยวันนี้มันมาขอ ขอโชค งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับหรือจะไปลาวก็ได้ครับ
เลย ไปเพื่อนบ้านกันก็ได้ใช่ไหมคะ
อืม นี่ครับเลขธูปครับ
อ๋อนี่ไงเขียนไว้
เลขธูปเลขสวยมากแปดยังอยู่ครับแปดยังอยู่ นี่แปดเก้าสาม
เก้าสามสองเจ็ดกับหกเจ็ดสอง
นี่อ่ะนี่เลขธูปครับ เลขธูปครับ สาธุ ใครที่ผ่านไปผ่านมากดแต่ดังป๊าดป๊าดป๊าดเพื่ออะไรเพื่อทักทาย
เพื่อให้ เพื่อให้แม่รับรู้
อืมไม่ไม่รับรู้ว่าเออผ่านเด้อเดินทางให้ปลอดภัยประมาณนี้
ใช่ค่ะ
ครับอืม นี่เลข
ต้นใหญ่มากใหญ่แล้วก็ยาวนะคะท่านผู้ชม
นี่ครับท่านผู้ชม จัดไปครับ แปดเก้าสามสองเก้าเจ็ดครับ หกเจ็ดสองครับ นี่ครับ ครับผมขอบคุณที่มารับชมขอบคุณว่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนรินทร์ พารวยทาง YouTube ครับ แม่ต้นตะเคียนใหญ่ๆยาวๆครับหนึ่ง สาธุสาธุเด้อใครที่เข้ามาชมแล้วให้เฮงๆรวยๆปังๆสาธุสาธุ
แท่งครับตัวดำทุเรียน